ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์หนึ่งในช่วงนี้ของททท.ก็คือการเปิดเกม Smile Land ค่ะ เป็นเกมที่สามารถเล่นผ่าน Facebook ได้นะคะทำให้คนที่เล่นเกมนั้นเนี่ยเห็นว่าเมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวมากแค่ไหน แล้วก็จะทำให้ดึงดูดใจอยากมาเที่ยวเมืองไทย เราไปดูกลยุทธ์นี้กันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เปิดตัวเกม Smileland ผ่านทางสังคมออนไลน์ที่ฮอตฮิตอย่าง Facebook สร้างประสบการณ์ใหม่ในการนำเทคโนโลยีเข้าไปดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น หรือที่เรียกว่า gamification เพื่อเป็นการต่อยอดการตลาดด้วยกลยุทธ์ digital marketing สร้างความแข็งแกร่งให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย โดยใช้สื่อดิจิทัลที่เข้าถึงผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตมากกว่า 2,000 ล้านคนทั่วโลก และสมาร์ทโฟนกว่า 300 ล้านคน
ในเรื่องของการที่เราใช้ เกมมาเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันจะมี concept ใหม่นะครับในเรื่องของการทำ gamification นะครับก็คือเรื่องการเอาเกมนะครับบนสื่อ social networking หรือบนสื่อออนไลน์เนี่ยครับมาเชื่อมโยงกับเรื่องของ ธุรกิจหรือกิจกรรมนะครับหรือการส่งเสริมสร้างภาพลักษณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถจะใช้เรื่องของเกมเนี่ยครับเชื่อมโยงเข้ามาได้นะฮะ เกมนี้จะเป็นเกมแรกถือว่าเป็นเกมแรกเลยนะครับที่เป็นเกมในโซเชียลมีเดียนะครับที่ทำโดยองค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยว ของประเทศนะครับ แล้วก็จะเป็นเกมที่สามารถเข้าถึงทุกกลุ่มนะครับโดยเฉพาะการ ที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยก็คือมีการล็อกอินผ่าน Facebook ซึ่งขณะนี้นี่ผู้เล่น Facebook ทั่วโลกก็มีถึง700ล้านกว่าคนนะครับแล้วเราก็คาดหวังว่า ผู้ที่อยู่ใน โลกไซเบอร์แล้วก็ผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็ผู้ที่ เป็นแฟนของ Facebook เนี่ยนะครับ ก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกเป็นประมาณอีก 1,000 ล้านคนในเวลาอันใกล้นี้
สำหรับเกม Smileland สามารถเข้าเล่นเกมผ่านทาง Facebook ที่มีผู้ใช้มากกว่า 700 ล้านคนทั่วโลก โดยรูปแบบของเกมมีทั้งหมด 5 เกมได้แก่ ตุ๊กตุ๊กเลสซิ่ง ส้มตำสุขใจ มวยไทย สยามเทมโป และสยามฟันแฟร์ ซึ่งในแต่ละเกมสามารถเล่นได้แตกต่างกันไป ทั้งในรูปแบบบนเว็บไซต์ iPad iPhone Android และ Nokia Ovi Store
และสำหรับพัทยาสวรรค์ของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะคะ ก็กำลังจะจัดงานใหญ่ ซึ่งอยู่คู่กับพัทยามา 20 ปีแล้วนั่นก็คือพัทยามาราธอน ปีนี้เขาจะเปลี่ยนเส้นทาง เดี๋ยวเราต้องไปติดตามว่าเป็นเส้นทางไหนค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเมืองพัทยาและสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แถลงข่าวกิจกรรมการแข่งขันพัทยามาราธอนครั้งที่ 20 ที่อยู่คู่กับเมืองพัทยามายาวนานร่วม 20 ปี โดยกิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า 10,000 คน ทั้งนี้ความพิเศษของการแข่งขันในปีนี้คือมีการเปลี่ยนเส้นทางในการวิ่งให้ต่างจากทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาคือเส้นทางที่ผู้แข่งขันวิ่งจะเป็นเส้นทางที่ติดทะเล ส่วนประเภทการแข่งขันก็มีหลากหลายมากขึ้น อาทิ ประเภทมาราธอน ประเภทฮาฟมาราธอน ประเภทควอเตอร์มาราธอน ประเภทวีลแชร์มาราธอน
งาน King Cup Asian พัทยามาราธอนครั้งที่ 20 เนี่ยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมการสนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 นะครับซึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการวิ่งเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องของการเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนนะครับ
สำหรับในการแข่งขันในครั้งนี้ผู้สนับสนุนกิจกรรมจาก 5 องค์กรใหญ่ได้แก่ โรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งกู๊ดหรือ FBT บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน โรงแรมดุสิตธานีพัทยา บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด และบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด ที่จะคอยให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้าร่วมแข่งขันตลอดเส้นทาง นอกจากนั้นชุดของนักกีฬาที่จะใส่แข่งขันและเหรียญรางวัลในครั้งนี้ยังออกแบบมาเป็นพิเศษเนื่องในปีมหามงคลที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา ชุดในการแข่งขันในครั้งนี้จึงออกแบบมาเป็นสีชมพู รวมถึงของที่ระลึกของการแข่งขันก็ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษอีกด้วย
ครับสำหรับช่วงงานเทศกาลพัทยามาราธอนนะครับระหว่างวันที่ 17 นะครับกรกฎาคมนี้วันอาทิตย์นะครับก็ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งนักวิ่งนะครับแล้วก็ทุกท่านที่รักการออกกำลังกายนะครับได้เดินทางมาร่วมงานนะครับ Kings Cup Asian พัทยามาราธอน 2011
และสำหรับเมืองหลวงของจังหวัดในภาคเหนือก็คือเชียงใหม่นะคะกำลังจะมีศูนย์การประชุมของเชียงใหม่แล้วค่ะใกล้แล้วเสร็จแล้วกำหนดจะเปิดปีหน้านะคะเราไปชมกันค่ะ
ฝันกันมานานสำหรับศูนย์ประชุมเชียงใหม่ แต่เวลานี้ความฝันก็เข้าใกล้ความเป็นจริงแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดศูนย์ประชุมแห่งนี้มีกำหนดเปิดในเดือนกรกฎาคมปี 2555 และในเรื่องนี้เอง หลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้มีการเตรียมความพร้อม และเร่งระดมความคิดเห็นจากผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เพื่อเตรียมแผนการจัดการและการบริหารก่อนเปิดให้บริการจริง และเมื่อเร็วๆนี้จึงได้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าและรับฟังความเห็น เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ โดยคุณสมบัติคุรุพันธ์ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่า ได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านการบริหารจัดการ และการตลาดกับภาคเอกชน โดยเฉพาะแผนเชิงรุกที่มีจุดขายและยุทธศาสตร์ในเรื่องของนครแห่งเมืองไมซ์ ขณะที่คุณศพธนาอันประเสริฐผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ก็ได้กล่าวถึงศักยภาพและสถานการณ์การท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ว่าสามารถเติบโตได้โดยเฉพาะในช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวหรือ Green Season การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้พยายามส่งเสริมกิจกรรมต่างๆที่สามารถทำได้ในช่วงเวลาดังกล่าวอาทิการจัดประชุมสัมมนารวมไปถึงการตีกอล์ฟซึ่งกิจกรรมนี้สามารถเพิ่มจำนวนผู้ที่เดินทางได้มากถึง 10-20%
ในช่วงนี้สถานการณ์ท่องเที่ยวของเชียงใหม่ก็เข้าสู่ฤดู Green Season นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้าจะนับย้อนไปในอดีตจนถึงปัจจุบันนะเป็นช่วงที่ จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยตกท้องช้างนะครับ ก็คือช่วงที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่น้อยที่สุด ในรอบทุกๆปี ซึ่งเป็นแบบนี้มาทุกๆปีนะครับ